ยังมีข่าวดีของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ครับ
เมื่อมีการเปิดเผยออกมาจากยูฟ่าว่ากลายเป็นทีมที่ทำกำไรสูงสุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ค่ะสร้างรายได้ได้มากถึงกว่า 3,000 ล้านบาทเลยนะคะ โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรมหาเศรษฐีของเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นทีมที่ได้กำไรจากการแข่งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วมากที่สุด หลังจากที่ได้เงินไปกว่า 92 ล้าน6แสนดอลลาร์หรือประมาณ 3,241 ล้านบาทค่ะ ถึงแม้ว่าทางทีมแมนซิตี้จะพ่ายแพ้ต่อแชมป์เรอัลมาดริดจากสเปน และก็ตกรอบรองชนะเลิศไปได้นะคะ แต่ว่าเงินส่วนแบ่งค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดทางทีวีของอังกฤษ มีจำนวนค่อนข้างสูงค่ะ นี่ก็ยังคงส่งผลให้เรือใบสีฟ้ารับทรัพย์ไปมากที่สุดอยู่ดีนะคะ
ครับ
ขณะที่ราชันชุดขาวได้ส่วนแบ่งมากที่สุดตามมาเป็นอันดับที่ 2 ตัวเลขอยู่ที่ 88 ล้าน4แสนดอลลาร์หรือประมาณ 3,094 ล้านบาทค่ะ
ครับส่วนด้านของมาลายูเวนตุสครับในศึกกัลโช่เซเรียอาได้รับส่วนแบ่งมากที่สุดเป็นอันดับ 3 นะครับที่ตัวเลข 84.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 2,947 ล้านบาทแม้จะตกรอบ 16 ทีมก็ตามเนื่องจากยูเวนตุสเองก็ได้รับค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดก้อนโตที่สุดในซีซั่นก่อนด้วยขณะที่มาคาบิลเทลอาวีฟจากอิสราเอลนะครับนี่เป็นทีมที่ได้รับส่วนแบ่งน้อยที่สุดนะฮะ
ค่ะ
ครับ
16.7 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 584.5 ล้านบาทนะครับ
มาดูยูโรปาลีกกันบ้างนะครับทีมที่ได้กำไรจากการลงการแข่งขันรายการนี้มากที่สุดเมื่อซีซั่นก่อนเป็นของทีมหงแดงลิเวอร์พูลนะครับรองแชมป์ด้วยตัวเลข 41 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 1,000 กับอีก 400 ล้านบาทด้วยกันนะครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งถ้วยนะครับที่หลายสโมสรอยากจะผ่านเข้าไปเล่นเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับว่า
ค่ะ
ได้เงินรางวัลได้เงินส่วนแบ่งจากค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดเนี่ยเยอะเลยทีเดียว
ไม่น้อยเลยนะคะ